ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การคัดเลือก Sandbox รุ่นที่ เก้า ค่ะ
คุณเคยเลือกเส้นทางที่เห็นแก่ตัวเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จบ้างไหมคะ
คนเราเนี่ยควรจะใช้สมองมากกว่าหัวใจในการตัดสินใจ
ถ้าต่อจากนี้พวกเราไม่ต้องใช้กุญแจแต่เราปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือหรือว่าใบหน้า
ดรีมทำธุรกิจนะมันยาก
ดรีมมีตัวช่วยด้วย
ผมปรับแผนธุรกิจให้คุณนิดหน่อย True Angel ไม่ใช่ธุรกิจที่สร้างรายได้จากผู้ใช้
หล่อรวยการศึกษาดี
และไอ้กรเราสู้ไม่ได้ตรงไหนอะครับ
จากประวัติยังไม่มีนักลงทุนคนไหนลงทุนเลย
นายช่วยจ้างฉันให้เป็น ซี อี โอ บริษัทนายจะได้ไหม
True Angel เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานบนโทรศัพท์มือถือและนาฬิกา เราจึงต้องคำนวณหาค่ากลางและการลดขนาดของแอปลง ถ้าพวกเราทำสำเร็จอะเราช่วยคนได้อีกเยอะเลย
เหตุผลที่พวกคุณสามคนเริ่มทำสตาร์ทอัพคืออะไร
ฉันจะแซงพี่ให้ได้
คนอย่างฉันน่ะเหรอจะกลัวแพ้คนที่ล้มเหลวมาทั้งชีวิตอย่างเธอ
คอยดูแล้วกัน
คุณอริสรู้ว่าเธอควรทำอะไรแต่เหมือนเธอยังไม่ค่อยรู้ว่าทำไปเพื่ออะไร
เราขอให้ดรีมเชื่อในตัวเราเราก็เชื่อในตัวเองด้วย
เอาเป็นว่าหลังจากนี้ไม่ต้องติดต่อดรีมไปอีกเด็ดขาด
แล้วคุณจะได้ร่วมงานกับ Sandbox ของเราค่ะ